พวกเขาเหล่านี้ เป็นประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับที่จะได้ตัดสินพวกเขา มาจากสี่ช่องทางด้วยกันนะครับ อยากจะแต่งตัววิ้งวิ้งเหมือนกันนะครับแต่ขอโทษพอดีอัดรายการแล้วเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวไม่ทันจริงๆขอโทษนะครับ มาจากสี่ช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นคูปองนะฮะ Popular Vote จากหนังสือพิมพ์คมชัดลึกนะครับ ทาง เอส เอ็ม เอส ครับ ทางแฟนเพจ Facebook คมชัดลึกอวอร์ดครับและเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คมชัดลึก ดอท เน็ต ครับ ดึกแล้วครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับ เข้ารางวัลเลยครับ เออ ครับ ประกาศค่อยกรี๊ดได้ไหมครับ เอาละครับ รางวัลแรกกันเลยดีกว่านะครับ ครับ ผมรักทุกคนนะครับรักทุกคนแต่ทักหมดไม่ได้นะครับขอโทษนะครับ รางวัลแรกนะครับเป็นของสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมครับ เราไปดูนะครับรายชื่อผู้ที่เข้าชิงรางวัลนี้ห้ารายชื่อด้วยกันมีใครบ้าง เชิญชมครับ
ผู้เข้าชิงรางวัลสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยม แกงส้มธนทัศน์ไทยอ่อน กันนภัทรอินแต่เอื้อ ต้นธนสิทธิ์จตุรภุช ที่สุกฤตวิเศษแก้ว คชานนทนันท์อันที่ปฏิภาณ
ยากจริงๆครับ ครับ ขอบคุณครับ ครับ โอ้ เตรียมเลยนะครับ ถ้างั้นผมขอเชิญผู้เชิญดอกไม้นะครับขอเชิญคุณเต๋าเศรษฐพงศ์เพียงพอครับ ใส่ให้เต็มที่เลยครับรางวัลสุดท้ายแล้วครับใส่ให้เต็มที่ครับ หล่อมากๆนะครับและก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับคุณพัฒนาศิลาอ่อนนะครับประธานกรรมการบริษัท เอส แอนด์ พี Syndicate นะครับจำกัดมหาชนมาเป็นผู้มอบดอกไม้และของที่ระลึกนะครับ เอาละครับ เชิญนะครับเดี๋ยวรอคุณพัฒนาศิลาอ่อนแป๊บหนึ่งครับไม่เป็นไรครับ อ่าไปยืนใกล้ๆคุณเศรษฐพงษ์เพียงพอเลยนะครับ จับมือไว้แน่นๆครับ รับประทานอาหารฟรีหนึ่งปีจาก เอส แอนด์ พี ครับ <laughs> พูดไปเล่น นะครับ เอาละครับ สำหรับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่สิบประเภท Popular Vote สาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมได้แก่ เขาผู้นั้นก็คือ ถ้าไม่เงียบไม่ประกาศ ขอเสียงเงียบแล้วเดี๋ยวกรี๊ดดังๆหลังจากอ่านรายชื่อสาขานักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมได้แก่คุณณภัทรอินใจเอื้อครับ มาเลยมาเลย มาเลย ขอเสียงดังๆให้คุณกันณภัทรครับ ยินดีด้วยจริงๆนะฮะแล้ว มอบของที่ระลึกให้ของ เอส เอ็ม พี ด้วยนะฮะ และ ดอกไม้ด้วยนะครับ
ครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับก็ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสรับรางวัลนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆจริงๆตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่า เป็น เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสรับรางวัลนี้แต่ว่าเป็นปีที่สองนะครับผมที่ได้มีโอกาสรับรางวัลของคมชัดลึกอวอร์ดครับ ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจที่สำคัญที่สุดในโลกของกันครับคุณพ่อคุณแม่ของกันนะครับขอบคุณครอบครัวของกันนะฮะแล้วก็ ขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติวิรวันมากๆนะครับที่ให้โอกาสหลายอย่างกับการได้พิสูจน์ตัวเองในการทำงานวงการนี้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังทุกคนที่อยู่ ดูแลกันนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมานะครับ ขอบคุณพี่ๆช่างไฟที่เห็นหน้ากันนะครับผม รู้ว่าจัดแสงยากแต่ว่าขอบคุณมากๆจริงๆนะครับทุกๆคนนะฮะและที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตของแฟนๆทุกคนที่ให้กำลังใจกันมานะครับผม อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าไม่มีทุกคนนะครับ ก็คงไม่มีการวันนี้เหมือนกันขอบคุณมาก
คุณกันณภัทรครับ ขอบคุณคุณพัฒนาศิลาอ่อนด้วยนะครับและขอขอบคุณคุณเต๋าด้วยนะฮะ อ่าแล้วก็ชื่นชมกับ น้องเขามากนะฮะก็ขอบคุณช่างไฟด้วยก็ดีนะฮะเพราะว่าแสงนี่สามารถทำให้เห็นน้องได้นะครับ เต็มที่ครับ อ่ะเรา โอ้โหถ่ายรูปไปครับถ่ายรูปไปครับ ได้ได้ถ่ายรูปถ่ายรูปชอบ ต่อไปดีไหมฮะรักเหมือนกันจากกัน ต่อไปเลยดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับเป็นรางวัล Popular Vote นะครับของสาขา นักแสดงหญิงยอดนิยมครับ เราไปดูกันนะครับว่าใคร ถูกเสนอชื่อขึ้นมาบ้างนะครับเชิญครับ
ผู้เข้าชิงรางวัลสาขานักแสดงหญิงยอดนิยม ยาย่าอุรัสยาสเปอร์บัน คิมเบอร์รี่แอนโวลโทมัส มีนพิชยาวัฒนามนตรี พลอยเชอร์มานบุญยศักดิ์ ชมพู่อารยาเอฮาเกต
โอ้ เชียร์ไกลเชียร์ใครนะฮะลองเปล่ง